นี่ว่าจะไปถ่ายสวนเนี่ยหลี
โอ้ยหน่วยยายเอาเอาเอาถ่ายที่นี่ นี่หน่วยยายยายเมียที่เก็บให้โอ้ยสองหน่อยนี่อีก อ่ะ เออนี่นี่
พี่มนต์เปลี่ยนไฟส่งแล้ววะเนี่ย
เออมีถามถุงมันถ่ายยัง
ฮะ
นี่ นี่
มากินไม่รู้จะเก็บยังไงล่ะ
นี่ นี่ เออแม่ที่ตัดกันเอาถ่ายตอนแม่ตัดที่นี่ เออ
นี่แม่ก็ยังรู้จัก action ตอนนอกกระดูกอะไร
<laughs> อ้าวตัดตัดอันนี้ของจริงนะลูก
ตอน ต้องให้แม่ยาย action ให้ดู
เออ อันนี้เดินเอาเลยว่าเก็บพวกนี้อีกหน่อยนึง ดูว่ายายกันเออเอาสดสด เออที่ถูกเคลียร์เปล่านะ นี่อีกอ๋อนี่ อืมอ่ะ โทษว่าอืมติดเลย มนไปแล้วนี่
เสียงมันติดเครื่องรถไปแล้ว
มีหาถุงให้อีกทำนี่
ฮะ
มีหาถุงให้อีใส่ทำนี่
จนละ
กดมาจนนั่นเด้
ด่วนแท้ๆ